พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นกษัตริย์องค์ที่3ของจักรวรรดิมอริยะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีจากการสละสงครามและการส่งเสริมพุทธศาสนา รวมถึงการปกครองที่มีประสิทธิภาพของพระองค์ คือในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดภายใต้พระเจ้าอโศก จักรวรรดิมอริยะแผ่ขยายอำนาจจากอิหร่านในปัจจุบันไปจนเกือบทั่วทั้งอนุทวีปอินเดียเลยทีเดียว แต่ก่อนหน้านั้นที่พระองค์จะกลายเป็นมหาราชผู้ทรงธรรม อีกแง่มุมหนึ่งพระองค์นั้นช่างโหดร้ายยิ่งนัก และในวันนี้เราจะมาตีแผ่ชีวิตของพระเจ้าอโศกผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นมหาราชกันครับ อโศกแปลว่าปราศจากความเศร้าโศก ซึ่งน่าจะเป็นพระนามของพระองค์ ในพระราชกฤษฎีกาที่แกะสลักด้วยหิน เรียกพระองค์ว่าเทวนัมปิยทัสสี ซึ่งตามคำกล่าวของนักวิชาการจอห์นคีและความเห็นของนักวิชาการอื่นๆ ระบุว่าคำนี้แปลว่าผู้เป็นที่รักของเหล่าทวยเทพ แม้ว่าชื่อของอโศกจะปรากฏในคัมภีร์ปุราณะ แต่ก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตของพระองค์ปรากฏที่นั่น รายละเอียดเกี่ยวกับพระองค์ส่วนใหญ่จะมาจากแหล่งทางพุทธศาสนาที่ถือว่าเป็นตำนานมากกว่าประวัติศาสตร์ในหลายประการ จารึกของพระเจ้าอโศกมีรายละเอียดพอสมควร แต่ไม่ได้เอ่ยถึงบรรพบุรุษของพระองค์ แหล่งข้อมูลอื่นๆ เช่นปุราณะและมหาวังสะระบุว่าบิดาของพระองค์คือจักรพรรดิแห่งมริยะนามว่าพินทุสาร และปู่ของพระองค์ก็คือพระเจ้าจันทรคุปต์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งจักรวรรดิในอโศกาวทานยังระบุว่าสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าพิมพิสารผู้ที่ร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ผ่านทางพระเจ้าอาชาติศัตรูไล่มาเรื่อยๆ แม้การประสูติก็ไม่ปรากฏวันเดือนปีที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งหลายแห่งระบุต่างกัน เช่นในอโศกาวทาน ซึ่งเป็นประวัติของพระเจ้าอโศกในตำนานสันสกฤตที่กล่าวถึงประวัติของอโศกว่าเป็นโอรสของพระเจ้าพินทุสาร อันเกิดจากนางพรามณีสนมเอกจากเมืองจำปา ซึ่งนางได้รับการพยากรณ์ว่าจะได้อภิเษกกับกษัตริย์ ดังนั้นบิดาของนางนะครับจึงพาไปที่เมืองปัตตลีบุตร และในที่สุดก็ได้กลายเป็นสนมเอก ตำราไม่ได้เอ่ยชื่อพระนางแบบจัดแจ้ง แต่บอกเพียงว่าพระนางมีอนุชาร่วมกับอโศกชื่อว่าวิตโศก ต่อมาก็คือมหาวังสะกล่าวถึงประวัติพระเจ้าอโศกในตำนานบาลีว่าพระราชมารดาของพระเจ้าอโศกทรงพระนามว่าสิริธรรมา ประสูติมีอนุชาร่วมมารดาอยู่องค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าติสสะ และก็มีตำนานกล่าวกันว่านะครับ พระองค์เป็นบุตรชาย1 ใน 100ของพระเจ้าพินทุสาร แม้ว่ากรณีบุตรชาย100 คนของพระเจ้าพินทุสารจะถูกนักวิชาการส่วนใหญ่ละเลยก็ตาม แต่ก็อยากให้รับฟังไว้นะครับ แล้วก็ต่อมาข้อมูลจากชินการมรีปกรณ์กล่าวถึงพระเจ้าอโศกว่าพระเจ้าอโศกเป็นโอรสของพระเจ้าพินทุสารกับนางสุธรรมาเทวี จะเห็นได้ว่านะครับกำเนิดของพระเจ้าอโศกช่างแตกต่างกันยิ่งนัก และก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับระบุว่าแต่พระเจ้าจันทรคุปต์นะครับได้ร่วมเป็นพันธมิตรหรือสมรสกับผู้ปกครองชาวกรีก ซึ่งนำไปสู่การคาดเดาว่าจันทรคุปต์หรือรวมถึงพระเจ้าพิทุสารนะครับได้อภิเษกกับเจ้าหญิงชาวกรีกหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับไม่มีหลักฐานว่าแม่หรือยายของพระเจ้าอโศกเป็นชาวกรีก และนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ก็เพิกเฉยต่อแนวคิดนี้ อันที่จริงนะครับจารึกของพระเจ้าอโศกไม่ได้บรรยายชีวิตในวัยเด็กของพระองค์ และข้อมูลส่วนใหญ่ในหัวข้อนี้ครับก็มาจากตำนานนะครับซึ่งเขียนขึ้นหลังจากสมัยพระองค์หลายร้อยปี แม้ว่าตำนานเหล่านี้จะมีรายละเอียดที่อาจจะสมมุติขึ้นอย่างชัดเจน เช่น เรื่องเล่าเกี่ยวกับชาติที่แล้วของพระเจ้าอโศก แต่ก็มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถืออยู่เกี่ยวกับสมัยของพระองค์อยู่บ้าง อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าพระเจ้าพิทุสารมีโอรสธิดามากมาย แต่ทรงโปรดปรานเจ้าชายสุสีมามากที่สุด เพราะเป็นโอรสอันเกิดจากเอกอัครมเหสี และมีฐานะเป็นเชษฐาของพระเจ้าอโศก พระเจ้าพิทุสารตั้งใจจะให้เจ้าชายสุสีมาเป็นกษัตริย์แทน และแต่งตั้งให้เป็นมงกุฎราชกุมาร โอกาสที่เจ้าชายอโศกนะครับจะขึ้นครองอำนาจขณะนั้นจึงมีน้อยมาก แล้วบ้างก็ว่านะครับเพราะว่าพระเจ้าพิทุสารนะครับบิดาของพระองค์นะครับไม่ชอบพระองค์ เรื่องนี้มีหลักฐานนะครับหลายแห่งระบุไปทำนองนั้น เช่นในตามคำกล่าวของอโศกาวทานนะครับระบุว่าพระเจ้าพินทุสารไม่ชอบพระเจ้าอโศก เพราะว่าผิวที่หยาบกร้านของพระองค์ ตามเรื่องราวของอโศกาวทานนะครับพูดถึงสาเหตุผิวหยาบนี้ว่า เพราะว่าชาติที่แล้วพระเจ้าอโศกเกิดเป็นชายในตระกูลหนึ่งที่มีชื่อเสียง เมื่อครั้งยังเป็นเด็กได้ถวายดินให้กับพระพุทธเจ้าโคดมนะครับ โดยจินตนาการว่าเป็นอาหารนะครับตามภาษาเด็ก พระพุทธเจ้านะครับทรงรับบิณฑบาตนั้น และพยากรณ์ว่าเขาจะได้เป็นกษัตริย์ด้วยการทำบุญนี้ แล้วก็ในชีวิตบั้นปลายครับพระอุปคุตนะครับก็ได้บอกเรื่องนี้กับพระเจ้าอโศกว่าที่มีผิวหยาบกร้านนี้ สาเหตุก็มาจากสิ่งสกปรกที่ไม่บริสุทธิ์ในชาติก่อนนั่นเอง แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่พระเจ้าพินทุสารได้ขอให้นักบวชปิงคราวัชชาชีวะนะครับ พิจารณาว่าบุตรชายคนใดของพระองค์ สมควรที่จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของพระองค์ ทรงขอให้บรรดาเจ้าชายทั้งหลายมาชุมนุมกันที่สวนพระพลาทองคำตามคำแนะนำของนักบวช ฝ่ายเจ้าชายอโศกนะครับลังเลที่จะไปนะครับ เพราะว่าพระองค์รู้ดีว่าพ่อไม่ชอบนะครับ แต่แม่ของพระองค์ครับโน้มน้าวให้ไป และเมื่อเสนาบดีเห็นเจ้าชายอโศกออกจากวังเพื่อที่จะไปที่สวนนะครับ พวกเขาเหล่านั้นก็จัดหาช้างให้เจ้าชายนะครับสำหรับการเดินทางไป นักบวชปิงคราวัชชาชีวานะครับตรวจดูเจ้าชายและตระหนักว่าเจ้าชายอโศกนี่แหละจะได้เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป แต่ไม่กล้าพูดและเพื่อหลีกเลี่ยงจากพระเจ้าพิทุสารนะครับกลัวว่าจะไม่พอใจ นักบวชจึงปฏิเสธที่จะเอ่ยชื่อผู้สืบทอดแต่ว่ากล่าวเป็นในนะครับบอกว่าผู้ที่มีม้าที่นั่งเครื่องดื่มภาชนะและอาหารที่ดีที่สุดจะได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปแต่แม้ว่าจะกล่าวอย่างไรนะครับเจ้าชายอโศกทรงเข้าเกณฑ์ทุกอย่าง ต่อมานะครับพระนักบวชก็มาแอบบอกมารดาของเจ้าชายอโศกว่าโอรสของเธอจะได้เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป แม้ว่าตำนานจะเล่าว่าพระเจ้าพิมพิสารไม่ชอบรูปลักษณ์ที่น่าเกลียดของเจ้าชายอโศกแต่ว่าพระองค์นะครับยังให้ความรับผิดชอบแก่บุตรชายของพระองค์ก็คือได้รับการศึกษาสูงนะครับในราชสำนักฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ตามที่วรรณกษัตริย์อินเดียโบราณควรจะได้รับเมื่อเจ้าชายอโศกนะครับมีพระชนมายุประมาณ18พรรษาพระองค์ทรงถูกส่งจากเมืองหลวงปาตลีบุตรไปยังตักกศิลาเพื่อปราบกบฏตำนานเล่าว่านะพระเจ้าพิมพิสารได้จัดเตรียมกองทัพให้บุตรชายแต่ไม่มีอาวุธ อาวุธดังกล่าวนะครับได้รับการจัดเตรียมภายหลังโดยวิธีการที่เหนือธรรมชาติ คือพระเจ้าอโศกประกาศว่าอาวุธจะปรากฏขึ้นต่อหน้าพระองค์หากพระองค์คู่ควรที่จะเป็นจักรพรรดิจากนั้นเหล่าเทพก็โผล่ออกมาจากไหนไม่รู้นะครับจัดเตรียมอาวุธให้กับกองทัพราวกับปาฏิหาริย์บ้างก็มีคนตีความว่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าที่นำอาวุธมาสู่พระเจ้าอโศกอย่างปาฏิหาริย์อาจเป็นวิธีการที่จะบูชาพระเจ้าอโศกให้แบบมีความมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการมองว่านะครับการที่พระเจ้าพิมพิสารไม่มอบอาวุธให้ก็เพราะว่าต้องการให้บุตรชายของตนล้มเหลวในการปราบกบฏที่ตักกศิลาอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเราก็ไม่สามารถฟันธงอะไรไปได้นะครับ แต่ในส่วนของการปราบกบฏของเจ้าชายอโศกนะครับพระองค์ทรงมีเมตตานะครับต่อผู้คนที่วางมือยอมแพ้นะครับเมื่อพระองค์มาถึงแต่ถ้าใครไม่ยอมนะครับก็จะโดนปราบจนเรียบหมดเลยนะครับ หลังจากประสบความสำเร็จในการปราบกบฏที่ตักกศิลาพระเจ้าพิมพิสารได้ส่งให้เจ้าชายอโศกไปดูแลศูนย์กลางการค้าที่เมืองอุเชนีซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าชายอโศกที่เมืองอุเชนีก็มีไม่มากนักนะครับแต่มีข้อมูลสำคัญนะครับที่ว่าพระองค์นะครับไปหลงรักกับสาวลูกพ่อค้าท้องถิ่นนะครับซึ่งสตรีคนนี้มีชื่อว่าเทวีนะครับแห่งเมืองวิติสะซึ่งตามประเพณีบางประการนะครับนางก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการดึงดูดพุทธศาสนาของพระเจ้าอโศกในกาลต่อมา แล้วก็ในคำบอกเล่าของมหาโพธิวังสะระบุว่านะครับพระนางคือวิติสะมหาเทวีแล้วก็อยู่ในตระกูลศากยะของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพระนางไม่ได้อภิเษกกับเจ้าชายอโศกนะครับหรือติดตามพระองค์ไปที่เมืองปาตลีบุตรแต่นางก็ให้กำเนิดบุตรชายและบุตรสาวนะครับบุตรชายก็คือเจ้าชายมหินนะครับซึ่งจะเป็นหัวหน้าคณะเผยแผ่ศาสนาพุทธที่ศรีลังกานะครับส่วนบุตรสาวก็คือสังฆคิตานะครับ แต่ว่ากรณีที่พระเจ้าพิมพิสารได้ส่งเจ้าชายอโศกไปปราบปรามกบฏในเมืองตักกศิลานะครับตอนนี้ไม่ได้กล่าวถึงในความเชื่อของศรีลังกาคืออาจจะเป็นลังกาวงนะครับซึ่งระบุรัดไปเลยนะครับบอกว่าพระเจ้าพิมพิสารส่งพระเจ้าอโศกมาปกครองอุเชนีแทนเลยแล้วก็ตำราทางพุทธศาสนาอีก2ฉบับได้แก่พระเจ้าอโศกสูตรและกุณาราพระสูตรระบุว่าพระเจ้าพิมพิสารได้แต่งตั้งพระเจ้าอโศกให้เป็นอุปราชในคันธาระไม่ใช่อุเชนีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ฟังจะพิจารณากันแล้วกันนะครับ แม้พระเจ้าพิมพิสารนะครับจะไม่ค่อยชอบพระเจ้าอโศกแต่ก็ทรงไว้ใจนะครับให้ไปปราบกบฏและก็ให้ปกครองเมืองสำคัญนี่ก็แสดงเห็นว่าพระเจ้าพิมพิสารเองก็รู้สึกประทับใจในคุณสมบัติอื่นๆของเจ้าชายอโศกแต่มันก็มีการตีความอีกนะครับบอกว่าก็คือที่ส่งเจ้าชายอโศกไปยังดินแดนห่างไกลเนี่ยก็เพื่อให้พระองค์อยู่ห่างจากเมืองหลวงของจักรวรรดิทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้เจ้าชายอโศกกีดกันเจ้าชายสุสีมาในการขึ้นครองบัลลังก์นั่นเอง ตามคำกล่าวของมหาวังสะพระเจ้าพิมพิสารได้แต่งตั้งให้พระเจ้าอโศกเป็นอุปราชครองอุเชนีซึ่งเป็นศูนย์กลางการบริหารและการพาณิชย์ที่สำคัญในแคว้นอาวันตีทางตอนกลางของอินเดียนะครับเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากหลายแห่งนะครับเช่นในจารึกหนึ่งที่ค้นพบในอินเดียตอนกลางข้อความนี้ระบุว่าพระองค์เสด็จเยือนสถานที่ต่างๆในฐานะเจ้าชายกฤษฎีกาของพระเจ้าอโศกกล่าวถึงการมีอยู่ของเจ้าชายอุปราชที่อุเชนีในระหว่างสมัยของพระองค์ซึ่งก็สนับสนุนประเด็นนี้ด้วยปาตลีบุตรเชื่อมต่อกับอุเชนีด้วยเส้นทางหลายเส้นทางในสมัยของพระเจ้าอโศกและระหว่างทางคณะผู้ติดตามของพระเจ้าอโศกได้ตั้งค่ายอยู่ที่รูปนาถซึ่งก็พบจารึกของพระองค์เป็นหลักฐานด้วย ตำนานเล่าว่าพระเจ้าอโศกไม่ใช่มงกุฎราชกุมารและการเสด็จขึ้นครองบัลลังก์ของพระองค์ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่อโศกาวทานเล่าว่านะครับเจ้าชายสุสีมาบุตรชายคนโตของพระเจ้าพิมพิสารเคยตบหัวอมาตย์หัวล้านด้วยความตลกขบขันนะครับอมาตย์จึงกังวลว่าหลังจากขึ้นครองบัลลังก์แล้วเจ้าชายสุสีมาอาจใช้ดาบทำร้ายแบบติดตลกอีกก็เป็นได้ ดังนั้นเจ้าชายอโศกนะครับจึงยุยงพวกอำมาตย์500 คนให้สนับสนุนการอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ของพระองค์เมื่อถึงเวลาทีนี้ในเวลาต่อมานะครับตักกศิลาก็เกิดกบฏอีกพระเจ้าพิมพิสารนะครับส่งเจ้าชายสุสีมานะครับลูกรักไปปราบหลังจากนั้นไม่นานนะครับพระเจ้าพิมพิสารก็ล้มป่วยและคาดว่าจะเสด็จสวรรคตในไม่ช้าเจ้าชายสุสีมายังอยู่ที่ตักกศิลาไม่สามารถปราบปรามกบฏได้พระเจ้าพิมพิสารจึงเรียกพระองค์กลับมายังเมืองหลวงและขอให้เจ้าชายอโศกเสด็จไปปราบกบฏตักกศิลาแทนอย่างไรก็ตามนะครับบรรดาอำมาตย์ได้แจ้งข่าวว่าเจ้าชายอโศกทรงประชวรและแนะนำให้พระองค์นะครับมอบบัลลังก์ให้กับเจ้าชายอโศกเป็นการชั่วคราวจนกว่าเจ้าชายสุสีมาจะเสด็จกลับจากตักกศิลาฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารนะครับปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น เจ้าชายอโศกนะครับจึงประกาศว่าหากราชบัลลังก์เป็นของพระองค์โดยชอบธรรมเหล่าทวยเทพก็จะสวมมงกุฎให้กับพระองค์เป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปในขณะนั้นนะครับเหล่าทวยเทพก็ทำเช่นนั้นนะครับพระเจ้าพิมพิสารก็สวรรคตอย่างไรก็ตามนะครับอันที่จริงมีข้อมูลว่าเหล่าเสนาสนับสนุนให้พระองค์เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์นะครับดังนั้นจึงส่งตัวพระองค์ไปและก็รับการสวมมงกุฎหรือบางตำนานนะครับบอกว่าพระองค์นั่นแหละสวมมงกุฎด้วยตนเองเป็นกษัตริย์ด้วยตนเอง ทีนี้เมื่อเจ้าชายสุสีมาเดินทางกลับมาเมืองหลวงเสนาของพระเจ้าอโศกได้หลอกล่อนะครับให้พระองค์ลงไปในหลุมถ่านเจ้าชายสุสีมาสิ้นพระชนม์อย่างเจ็บปวดในนั้นแล้วก็ข้อมูลนะครับในมหาวังสะกล่าวว่าเมื่อพระเจ้าพิมพิสารล้มป่วยพระเจ้าอโศกก็เสด็จกลับมายังปาตลีบุตรจากเมืองอุเชนีนะครับแล้วก็เข้าควบคุมเมืองหลวงหลังจากที่บิดาสิ้นพระชนม์พระเจ้าอโศกได้ทรงสังหารพระเชษฐาคนโตและเสด็จขึ้นครองราชย์ข้อความระบุด้วยว่านะครับพระเจ้าอโศกทรงสังหารพี่น้องต่างมารดาของพระองค์99 คนมีเพียงเจ้าชายติสสะน้องชายในครรภ์ของพระเจ้าอโศกเท่านั้นที่รอดชีวิต แล้วก็ในคัมภีร์สมันตะปาสาธิกานะครับอรรถกถานะครับกล่าวว่าพระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดาของพระเจ้าอโศกทรงมีพระราชโอรส101พระองค์ในเวลาที่พระเจ้าพิมพิสารทรงทุพพลภาพอโศกกุมารได้สละสมบัติในกรุงอุเชนีที่ปกครองอยู่เสด็จกลับมายึดพระนครทั้งหมดแล้วก็ได้จับสุมนราชกุมารซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์โตของพระเจ้าพิมพิสารไว้อโศกกุมารทรงสั่งให้สำเร็จโทษราชโอรสทั้งหมดยกไว้แต่เจ้าติสสกุมารพระอนุชาร่วมพระมารดาเดียวกันกับพระองค์เมื่ออโศกกุมารทรงสั่งให้สำเร็จโทษพระเชษฐานั้นพระองค์ยังมิได้ทรงอภิเษกเลยแต่ทรงครองราชย์อยู่ถึง4ปีมันมีการตีความว่านะครับตัวเลขเช่น99หรือ101นั้นมันเกินจริงนะครับนักวิชาการมองว่าแหล่งข้อมูลทางพุทธศาสนาได้กล่าวเกินจริงกับเรื่องนี้ซึ่งพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าเจ้าชายอโศกนั้นเป็นคนชั่วร้ายก่อนที่จะเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธเพราะว่ากฤษฎีกาฉบับที่5ของพระเจ้าอโศกกล่าวถึงเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ดูแลสวัสดิการของครอบครัวของพี่ชายและก็ญาติคนอื่นๆของพระเจ้าอโศกด้วยนั่นก็แสดงเห็นว่ามีบรรดาพี่น้องครอบครัวของพระเจ้าอโศกมากกว่า1คนที่รอดชีวิตจากการเสด็จขึ้นสู่บัลลังก์ของพระองค์ส่วนในคัมภีร์ทิเบตกล่าวว่ามีการสังหารพระเชษฐาเพียง6พระองค์นะครับแสดงว่าจำนวน99นั้นอาจจะเป็นเรื่องที่เกินจริงจริงๆก็ได้นะครับเพราะว่าข้อมูลจากแหล่งต่างๆที่กล่าวว่าพระเจ้าอโศกยังทรงมีพี่น้องเหลืออยู่เนี่ยดูจะสอดคล้องกับความจริงมากกว่าข้อมูลที่กล่าวว่าพระองค์ทรงสังหารพี่น้องทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็อยากให้ผู้ฟังพิจารณากันเองอีกรอบก็แล้วกันนะครับ เมื่อพระองค์ได้รับอำนาจแล้วก็สถาปนาตนเองเป็นเผด็จการที่โหดร้ายนะครับและไร้ความปราณีผู้ที่แสวงหาความสุขด้วยค่าใช้จ่ายของอาณาจักรตนเอง และยินดีที่ได้ทรมานผู้ที่ถูกตัดสินจำคุกในคุกของพระองค์นะครับที่เรียกว่านรกอโศกหรือนรกบนดินนะครับอันนี้เป็นคุกส่วนตัวที่พระองค์จัดทำขึ้นเฉพาะเลย ทั้งตำนานของศรีลังกาและอินเดียนะครับยืนยันว่าพระเจ้าอโศกเป็นบุคคลที่มีความรุนแรงก่อนที่จะรับพุทธศาสนาบางแห่งระบุว่านะครับพระองค์นะครับถูกเรียกว่ากามาโศกนะครับเพราะว่าพระองค์ใช้เวลาหลายปีในการแสวงหาความสุขทางกามารมณ์นะครับและก็ถูกเรียกว่าจันทโศกนะครับอโศกผู้ดุร้ายนะครับเพราะว่าพระองค์ใช้เวลาหลายปีในการทำความโหดร้ายดุดันเหี้ยมเกรียมนะครับผมซึ่งก็มีการกล่าวถึงการกระทำที่โหดร้ายหลายประการนะครับของพระองค์นะครับเช่นเหล่าอำมาตย์500 คนนะครับที่ช่วยให้พระองค์ขึ้นครองบัลลังก์นะครับเริ่มที่จะปฏิบัติต่อพระองค์ด้วยความดูถูกดูแคลนนะครับและก็เพื่อทดสอบความจงรักภักดีของพวกเขาเหล่านั้นนะครับพระเจ้าอโศกได้ออกคำสั่งที่ไร้สาระก็คือให้พวกเขาตัดต้นไม้ที่มีดอกและผลทุกต้นแต่พวกเขานะครับทำไม่ได้นะครับไม่อยากปฏิบัติตามคำสั่งนี้นะครับพระเจ้าอโศกจึงได้สังหารพวกเสนาอำมาตย์เหล่านี้แล้วก็วันหนึ่งนะครับระหว่างเดินเล่นในสวนนะครับพระเจ้าอโศกกับนางสนมของพระองค์ได้พบกับต้นอโศกที่สวยงามต้นหนึ่งนะครับภาพที่เห็นทำให้พระองค์มีอารมณ์ขึ้นมานะครับแต่ฝ่ายผู้หญิงนะครับกลับไม่ชอบที่จะลูบไล้ผิวที่หยาบกร้านของพระองค์นะครับต่อมาพระองค์ก็มีคำสั่งให้บำรุงรักษาต้นอโศกนี้เพราะเห็นว่ามีชื่อเหมือนพระองค์ส่วนพวกสนมที่ไม่พอใจนะครับก็ไปหักร้านสับกิ่งก้านของต้นไม้นะครับที่มีชื่อเดียวกับพระองค์นะครับจนดูไม่ได้นะครับพระองค์ไม่พอใจมากนะครับจึงทรงเผานางสนมทั้งเป็นเลยนะครับ ทีนี้ก็มีข้อมูลว่าด้วยความตื่นตระหนกกับการสังหารหมู่ดังกล่าวพวกเสนาอำมาตย์ในราชวงศ์นะครับจึงเสนอให้จ้างเพชฌฆาตมานะครับเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องนี้ในอนาคต เพื่อให้กษัตริย์อยู่ในสภาพไร้มลทิน จนได้ตัวกิลิกานะครับเด็กชายในหมู่บ้านมากทาที่อวดอ้างว่าสามารถประหารชีวิตคนทั้งชมพูทวีปได้นะครับคนนี้ก็เป็นหน้าม้ามานะครับรับจ้างทำสิ่งเหล่านี้เป็นการซักฟอกให้พระเจ้าอโศกนั่นเองความดุร้ายในการทรมานนักโทษของพระองค์ได้รับการกล่าวขานมาอย่างยาวนานนะครับจนมีตำนานว่าฟาเซียนนะครับนักเดินทางชาวจีนในศตวรรษที่5นะครับกล่าวว่าพระเจ้าอโศกได้เสด็จเยือนยมโลกเป็นการส่วนตัวเพื่อศึกษาวิธีการทรมานจากที่นั่นนะครับจากนั้นจึงนำวิธีการมาทำในคุกของพระองค์อันนี้ก็เป็นตำนานเฉยๆนะครับ แต่ก็มีนักวิชาการนะครับมองว่าการพรรณนาถึงพระเจ้าอโศกว่าทรงเป็นคนชั่วร้ายก่อนที่พระองค์จะทรงเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธดูเหมือนจะเป็นการแต่งขึ้นของชาวพุทธรุ่นหลังที่พยายามนำเสนอการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันที่พุทธศาสนานำมาสู่พระองค์ให้ดูกับว่าเราเป็นปาฏิหาริย์ สงครามกริงคะตามพระราชโองการศิลาของพระเจ้าอโศกฉบับที่ 13 พระองค์ทรงพิชิตเมืองกริงคะหลังจากเสด็จขึ้นครองราชย์ได้ 8 ปี พระราชกฤษฎีการะบุว่าในระหว่างที่พระองค์พิชิตกริงคะผู้คนและสัตว์ราวหลักแสนถูกสังหารในสนามรบและก็มีคนและสัตว์จำนวนหลักแสนเหมือนกันที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยพระเจ้าอโศกกล่าวว่าการกลับใจจากความทุกข์ทรมานนี้ทำให้พระองค์ต้องอุทิศตนให้กับการปฏิบัติและเผยแผ่ธรรมะพระองค์ประกาศว่าตอนนี้การสังหารหมู่ความตายและการเนรเทศที่เกิดขึ้นระหว่างการพิชิตนั้นน่าเจ็บปวดและสังเวชยิ่งนัก สาเหตุของการรุกรานเมืองกลิงคะก็คือเพื่ออำนาจของพระองค์นั่นเองเพราะกลิงคะเป็นภูมิภาคที่เจริญรุ่งเรืองผู้คนมีทักษะทางศิลปะทางตอนเหนือของกลิงคะเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นชนที่ใช้กองทัพเรือและการเดินทางไปนอกชายฝั่งไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อการค้าด้วยเหตุนี้กลิงคะจึงสามารถพัฒนาท่าเรือหลายแห่งและกองทัพที่มีทักษะได้วัฒนธรรมของแคว้นกลิงคะเป็นการผสมผสานระหว่างของชนเผ่าและศาสนาพราหมณ์ที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติกลิงคะอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดินันทะซึ่งปกครองภูมิภาคนี้ตั้งแต่เมืองหลวงสมัยมคธพระเจ้าจันทรคุปผู้เป็นปู่ของพระเจ้าอโศกก็เคยพยายามที่จะยึดครองกลิงคะนะครับแต่ว่าทำไม่สำเร็จและก็มาถึงสมัยของพระเจ้าอโศกพระองค์ก็ตั้งใจที่จะพิชิตและผนวกกลิงคะนี้เข้ากับจักรวรรดิมริยะอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นักวิชาการบางคนก็บอกว่ากลิงคะเป็นภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์ซึ่งอาจขัดขวางการสื่อสารระหว่างปัตตลีบุตรเมืองหลวงของมริยะและดินแดนในคาบสมุทรอินเดียตอนกลางกลิงคะยังควบคุมแนวชายฝั่งเพื่อการค้าในอ่าวเบงกอลอีกด้วย มีคำกล่าวไว้ว่าไม่มีสงครามใดในประวัติศาสตร์ของอินเดียที่มีความสำคัญทั้งต่อความรุนแรงหรือผลลัพธ์ของสงครามเทียบเท่ากับสงครามกลิงคะของอโศกอีกแล้ว และก็ไม่มีสงครามใดในพงศาวดารของประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่เปลี่ยนใจผู้ชนะจากความโหดร้ายป่าเถื่อนสู่ความกตัญญูที่เป็นแบบอย่างเช่นนี้ได้สงครามสิ้นสุดลงในปีที่ 8 แห่งสมัยของพระเจ้าอโศกพระเจ้าอโศกประสบความสำเร็จในการยึดครองกลิงคะแต่ผลที่ตามมาของความโหดเหี้ยมได้เปลี่ยนทัศนคติของพระเจ้าอโศกเกี่ยวกับสงครามและนำพระองค์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ทำสงครามแห่งการพิชิตอีกต่อไป พระเจ้าอโศกทรงเห็นการนองเลือดจึงรู้สึกว่าพระองค์เป็นต้นเหตุแห่งการทำลายล้างในพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 13 ของพระเจ้าอโศกระบุว่ากษัตริย์ปริยาทัสสีผู้เป็นที่รักของเหล่าทวยเทพทรงพิชิตพวกกรินคัตหลังพิธีราชาภิเษกได้ 8 ปีถูกนรเทศไป 150,000 คนเสียชีวิต 100,000 คนและเสียชีวิตอีกมากมายจากสาเหตุอื่นหลังจากที่พวกกรินคะถูกพิชิตแล้วพระเจ้าผู้เป็นที่รักของเหล่าทวยเทพก็รู้สึกมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าต่อพระธรรมบัดนี้เหล่าทวยเทพทั้งหลายรู้สึกสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งที่ได้พิชิตพวกกรินคะ การตอบสนองของพระเจ้าอโศกต่อสงครามกรินคะนะครับบันทึกไว้ในประกาศของพระเจ้าอโศกสงครามนี้กระตุ้นให้พระเจ้าอโศกซึ่งเป็นชาวพุทธอุทิศชีวิตที่เหลือของพระองค์ให้กับอหิงสาให้กับธรรมวินัยเปลี่ยนจากชนะสงครามเป็นชัยชนะโดยธรรม หลังจากนี้พระองค์ได้ยุติการขยายกองทัพของจักรวรรดิและเริ่มยุคแห่งสันติภาพ ความปรองดอง และความเจริญรุ่งเรืองที่ยาวนานกว่า 40 ปี จุดเปลี่ยนที่ทำให้พระเจ้าอโศกเปลี่ยนจากจันทาโศกผู้ดุร้ายมาเป็นธรรมาโศกและก็เผยแผ่ศาสนาพุทธมีอยู่หลายประเด็นหลัก เช่น อันที่ 1 มาจากผลจากสงครามกริงคะดังที่ได้กล่าวไปนะครับ อันที่ 2 ก็คือคำเทศนาของสามเณรนิโครทะนะครับ ผู้เป็นโอรสของเจ้าชายชิสุมานะครับพี่ชายองค์โตของพระองค์นะครับที่ได้แย่งชิงสมบัติกันนั่นเองนะครับก็พระองค์ทรงเลื่อมใสนะครับจึงหันมานับถือพุทธ อันที่ 3 ก็คือการแสดงปาฏิหาริย์ของพระสมุทระผู้บรรลุอรหันต์ในคุกนรกของพระเจ้าอโศกเองนะครับ อันนี้ก็มีอิทธิพลนะครับในคัมภีร์ชีวยาวทานของนิกายสรวาสติวาทนะครับ ซึ่งก็มีอิทธิพลกับพุทธศาสนาฝ่ายเหนือที่เกี่ยวกับประวัติของพระเจ้าอโศก แล้วก็หนึ่งปัจจัยที่ทำให้พระเจ้าอโศกสนใจพุทธศาสนาที่มีหลักฐานรับทราบกันอยู่ แต่ไม่ถูกพูดถึงกันบ่อยนักก็คือ ความรักครั้งแรกของพระองค์สมัยวัยรุ่นนะครับ ที่พระองค์ไปเป็นอุปราชที่เมืองอุเชนี แล้วก็ไปหลงรักสาวชาวท้องถิ่นนั่นเอง อันนี้ก็อาจจะมีอิทธิพลให้พระเจ้าอโศกรู้พื้นฐานธรรมเนียมประเพณี หลักธรรมของพุทธศาสนาก่อนที่จะมากลับใจเปลี่ยนใจจริงๆ นั่นเองนะครับ พระเจ้าอโศกสวรรคตหลังจากครองราชย์มาเกือบ 40 ปี การครองราชย์ของพระองค์ได้ขยายและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับจักรวรรดิมอริยะ แต่กระนั้นนะครับก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้แม้แต่ 50 ปีหลังจากการสวรรคตของพระองค์ และในที่สุดพระนามของพระองค์ก็ถูกลืมไป พระสถูปก็รกร้างและกฤษฎีกาของพระองค์ซึ่งสลักไว้บนเสาสูงตระหง่านก็ล้มลง และบางแห่งถูกฝังไว้ด้วยทราย การดำรงอยู่ของพระเจ้าอโศกในฐานะจักรพรรดิแห่งประวัติศาสตร์เกือบจะถูกลืมไปแล้ว แต่นับตั้งแต่การเข้ามาของชาวตะวันตกได้มีการค้นหาสืบหาประวัติศาสตร์ของชาวอินเดีย จนมาเจอเรื่องราวของพระเจ้าอโศกและตำนานของพระองค์ก็กลับมา มีชื่อเสียงมีฐานะในฐานะจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของโลกด้วยซ้ำไปนะครับไม่ใช่แค่อินเดียด้วย เอาละครับเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าอโศกก่อนที่จะมาเปลี่ยนใจเป็นธรรมาโศกเผยแผ่ศาสนาพุทธนะครับใช้หลักธรรมนำทางมากกว่าสงครามในอดีตพระองค์ก็เคยโหดเหี้ยมดุร้ายมาก่อนก็คือกว่าจะหยุดก็สุดมาก่อนนั่นเองและหลังจากที่พระองค์ทรงหันมาบำรุงศาสนาพุทธเอาหลักธรรมนำทางพระองค์ก็มีบทบาทอย่างมากนะครับในการส่งเสริมพุทธศาสนาซึ่งหลายท่านก็คงจะทราบกันดี นี่ก็คือเรื่องราวของพระเจ้าอโศกก่อนที่จะหันหาพุทธ ที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ